สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผม SALVIA the Magician ในรายการที่ทุกคนรอคอย ก็คือเคล็ดลับนักมายากลนะครับ หายกันไปนาน รายการนี้พี่ซันจะสอนนะครับเทคนิคมายากลเท่ๆและเทพๆคลิปนี้เป็นการผูกเชือกเป็นปมด้วยมือข้างเดียวนะครับ เนื่องจากมันเป็นเทคนิคที่เทพมันก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครทำได้แล้วก็จะทำได้เลยนะครับทำได้แล้วก็จะไม่มีวันกลับมาทำไม่ได้อีกนะ ก็แน่อยู่แล้วนะนะ <laughs> ก็เตรียมเชือกนะครับ ยาวประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ เชือกธรรมดา เชือกผ้านะครับ หรือเชือกไนล่อนก็เชือกที่ใช้เรียนลูกเสือนะครับ หรือเชือกรองเท้าก็ยังได้เลยนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้จริงๆ แต่ว่านี่เป็นคลิปพี่ซันก็จะใช้ยาวประมาณนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำ ใครชอบความท้าทายนะ คลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พร้อมกันแล้วก็ไปดูวิธีการสาธิตแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเรียนกันได้เลยไปถ้าไม่รู้ว่าทำยังไงเนี่ย คนดูจะอึ้ง แต่ถ้ารู้ว่าทำได้ยังไงเนี่ย คนดูจะอึ้งยิ่งกว่านะครับ เพราะว่ามันเทพมากนะครับ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝีมือล้วนๆ ความพยายามเท่านั้นนะครับ ถ้าให้ทำก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ฝึกอย่างหนัก จับเชือก ในลักษณะนี้นะครับใช้สองนิ้วนิ้วชี้และนิ้วกลางคีบไว้นะครับยาวอุตริ ใช้ นิ้วอื่นนะครับ <laughs> เริ่มแรก แบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็คุณก็จะต้องทำแบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าคุณจะเก่งแล้วก็ตามนะครับมัน มันเป็นวิธีเดียวนะครับ อ่าเฉียง วางนิ้วเฉียงลงนะครับ ประมาณนี้ ไม่ตั้งแบบนี้นะครับวางเฉียงลงไปประมาณนี้ เฉียงลงไปเท่าที่นิ้วมันเฉียงลงไปได้อะพอคุณตั้งมือใช่ไหมแล้วคุณทำอย่างนี้แล้วคุณเฉียงลงไปเห็นไหมครับแล้วกางนิ้วนิ้วโป้งออก นะครับ ท่านี้เท่านั้นนะครับนิ้วโป้ง กางออกนะครับ นิ้วชี้และนิ้วกลาง ขนานกันแบบนี้แล้วคีบเชือกไว้ให้เหลือปลายเชือกอยู่ ยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะ ตวัด นะครับจับแล้วตวัด ใช้นิ้วเนี่ยตวัดตามเข็มนาฬิกา ตวัดให้ ปลายเชือกด้านที่ยาว มันคล้อง กับนิ้วโป้ง นะครับ ตวัดปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ถ้าไปดูภาพช้า ที่ผมสาธิตให้ดูนะครับจะเห็น ว่ามันเป็นลักษณะนี้ พอมันคล้องกับนิ้วโป้งแล้ว มันจะเหลือปม ด้านยาวนะครับ อันนี้ปมด้านสั้นที่เรา คีบไว้ใช่ไหมอันนี้ปมด้านยาวที่เหลือ นะครับให้ใช้นิ้ว กลางและนิ้วโป้งเนี่ย รับนะครับจับ ตรง ปลายปมด้านที่เหลือ แล้วสอดเข้าไป ตรงช่องว่าง ระหว่างนิ้วโป้งกับสองนิ้วนี้นะครับ ดูมาอีกรอบ ตวัดปุ๊บมันทำช้าไม่ได้นะ อันนี้จะทำให้ดูตุ๊ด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 ตวัดปุ๊บมัน เห็นไหมครับมันจะมี วงกลมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห่วงให้เรา ใช้สองนิ้วนี้คีบปลายนี้แล้วปล่อยคีบปุ๊บปล่อย ปล่อยปลายที่เราจับไว้ตอนแรกนะครับคีบปุ๊บปล่อยปั๊บเลยคีบ ปุ๊บปล่อยปั๊บมาจับอันนี้แทนแล้วเอาปลายเนี้ยสอดเข้ามา ในห่วงนะครับ มันก็จะ คล้องกันเป็นปม แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเวลาทำจริงๆมัน <laughs> ต้องใช้ความพยายามสูงเลยแหละเพราะว่า เวลาคุณตวัดเนี่ยคุณไม่รู้แรง ถ้าคุณตวัดไม่แรงพอเนี่ย มันจะไม่คล้องนะครับแต่คุณตวัดแรงเกินไปเนี่ย มันจะหมุนอย่างเงี้ย นะครับมันจะหมุนรอบมือคุณอะอย่างเงี้ยมันก็จะจับไว้ไม่ทันนะครับ แรงแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันคุณจะต้องรู้ของคุณเองว่าคุณออกแรงเท่าไหร่คุณถึงจะหลับได้นะครับ อ่าพี่สันบอกวิธีการไปแล้วมันเหลือแค่ว่าฝึกตามนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้า อ่าเอาจริงเอาจังในชั่วโมงหนึ่งก็เห็นผลละจริงๆนะแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ตวัด คล้อง จับจับแล้วปล่อย แล้วก็ดึงอันนี้จับแค่ปลายด้านยาวอันเดียวเข้ามามันก็จะเป็นปม นะครับ มันก็จะเกิดความเท่ขึ้นเอาไปเล่นตอนคาบลูกเสือเวลา เรียนผูกเงื่อนอ่ะ ทำอย่างกูได้ป่ะนี่กูมีเงื่อนพิเศษนะเว้ยปุ๊บ ฟับนี่เห็นไหมโอ้โห เทพจริงเลยว่ะเพื่อนทำได้ไงอ่ะเอาไปโชว์ครูได้นะครับ แต่ต้องทำให้คล่องก่อนนะถ้าไม่ได้นี่อาจจะเกิดการหน้าแตกขึ้นนะครับ <laughs> สักสักสองครั้งนะครับ ครั้งแรกไม่ได้ครั้งที่สองทำได้ก็ยังหล่ออยู่นะเฮ้ยเมื่อกี้กูไม่เอาจริงนะเดี๋ยวคราวนี้กูเอาจริงละปุ๊บปุ๊บได้นะครับถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สองก็ยังไม่ได้ครั้งที่สามก็ยังไม่ได้นี่ไม่ ไม่ดีละนะครับ ก็พยายามซ้อมให้มันได้ภายในครั้งเดียวเลยจะดีที่สุดนะครับ ลองไปเล่นดู เป็นไงสอนเสร็จแล้วครั้งนี้เร็วไหม เทคนิคมันไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่าความยากมันอยู่ตอนเวลาเราทำจริงๆเนี่ย โมเมนต์ที่เราออกแรงอ่ะ มันไม่เท่ากันแต่ละครั้งแล้ว มันมี trick อยู่นิดเดียว timing ของมันเป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่เราจะ ปล่อยมือจากเชือกแล้วก็ คีบอีก ปลายหนึ่งนะครับปล่อยปลายแรกคีบปลายที่สองแล้ว ดึงทะลุ ห่วงที่เราสร้างขึ้นมา ถ้าพ้นเวลานั้นไปแล้วอ่ะมันก็ จะไม่มีทางทำได้อีกนอกจากเริ่มทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมันไม่มีทางได้กลับมาแก้ตัวความยากมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นช่วงเวลานิดเดียวโอกาสเพียงนิดเดียวเท่านั้นที่เราจะคว้าไว้ นะครับ ถ้ามันหลุดลอยไปแล้วก็จะไม่มีทางหวนกลับมาได้อีก มันก็เหมือนชีวิตนะนะ เริ่มดราม่า โอเค พูดถึงการนำไปใช้เนี่ยเทคนิคเนี้ยมีการเอาไปใช้ เป็นตัวเปิดของกลเชือกนะครับหรือว่ากลเชือกที่ใช้กับแหวนหรือว่ากับห่วงเนี่ยมากมายนะครับมันเป็นเทคนิคแรกเริ่มนะครับเวลาเราเริ่มต้นการแสดงนักมายากลมักจะเริ่มต้นด้วยวิธีการ นะครับใช้เทคนิคนี้นะครับเป็นเป็นเป็นตัวเปิดเป็นกลแรกที่เริ่มนะครับมันก็จะสร้างความ surprise impression ให้ให้ให้ผู้ชมได้ ในครั้งแรกเลยนะครับเราควรจะเปิด trick ด้วยกลฝีมือนะครับด้วย อ่ามันเหมือนกับการผูกเชือกธรรมดาเนี่ยที่ทุกคนทำได้แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับมันมีอะไรที่เป็นเป็น skill ของนักมายากลนะครับ มันมีทั้งความเร็วความแม่นยำนะแล้วก็ความสวยงามด้วยถ้าคุณแสดงได้ดีนะ มันสามารถที่จะเอาไปต่อยอด นะครับ เอาไปผนวกเข้ากับมายากลอื่นๆ แม้แต่กลไพ่ก็ได้นะครับ เชือกเนี่ยนะ มันก็เป็นกลที่คลาสสิก แล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ ของแบบนี้มันจะพอรู้แล้วเนี่ย มันจะสามารถที่จะเอาไป ดัดแปลงประยุกต์นะครับ หรือว่าเอาไปสรรสร้างเป็นกลเนี่ยได้อีกมากมายเลยตามแต่ จินตนาการไอเดียของนักมายากลนั้นๆนะครับ
สำหรับคนที่ชื่นชอบมายากลกด subscribe SALVIA the Magician Channel ไว้สิครับ มีสาระความรู้ความบันเทิงเกี่ยวกับมายากลมากมาย มีกลง่ายๆที่ผมนำมาสอน ให้เอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้ อยู่กับผม SALVIA the Magician รู้เรื่องมายากลโดยนักมายากล